สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน Minecraft Pocket Edition 0.14.0 วันนี้ก็จะมารีวิว map Redstone ของผมนั่นเองครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ ให้ทายครับอะไรนะฮะ ซึ่ง มันคือ อะไรวะ ผมจะเรียกชื่อว่า เครื่องสวนสัตว์ ไม่ใช่สวนสัตว์สิสวนสนุก สวนสนุกดีกว่า ชื่อว่าสวนสนุก ของผมนั่นเองนะครับสวนสนุกของผมก็คือ ผมจะยิงเรือมานะครับ พอยิงเรือปุ๊บเรือก็จะไหลตรงนี้ปุ๊บพอไหลปุ๊บลงมาสลามสลามก็ดึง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 นะครับ ลองทดสอบดูก่อนนะครับ อันนี้ผมจะไม่สอนนะครับ เพราะดูจากลักษณะแล้วง่ายนะครับ ก็คือการ อย่างนี้ นะ คือตรงนี้ก็จะ เป็นเรือนี่ก็จะเป็นเรือ ข้างในนี้ก็เป็นเรือ ส่วนตรงนี้ปุ่มเฉยๆแต่ส่วนข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ เพราะผมสร้างผิดผมไม่ได้ทุบ ผมลืมทุบทุบแป๊บ ทุบแป๊บ โอเค ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปคือ นี่ครับ ยิงเรือมาแล้วก็เรือมันก็มาอย่างนี้ พอมาใส่โดนป้ายมันก็จะไม่ตกนะครับ พอลงตรงนี้ปุ๊บมันก็หล่นลงล่างเลย นะฮะ ก็ดึง100 เมตรเลยครับ
หาเงียบ
นี่ครับไปแล้วนะฮะ
ฉันได้ประกวดหา
นี่ก็เด้งไปเด้งมาอย่างนี้เลย เด้งนานแล้วสวนสนุกแล้วมันๆจริงๆนะฮะไม่เชื่อลองดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจัดการไอ้นี่ก่อน แกตายซะเจ้า คือคนไทยเด้งได้ คนไทยเด้งได้ ไม่ใช่บินได้ละ อยู่ไหนวะ โอเค วันนี้ก็อัดประมาณ2นาที3นาทีนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเลยคือเราขึ้นนะ โอเค กดปุ่มปุ๊บ มองเรือหาเรือไป ฮะ ลงไปเลยครับ หน้าถึงเด้งได้ ว้าว แบบขึ้นมาข้างบนกันเลยทีเดียว หันดูวิว หันดูวิว นะหมุนได้ หมุนได้ หมุนกลางอากาศก็ได้ แต่มันจะหมุนช้ามากเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวค้าง ดึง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  ในเครื่องผมมีประมาณ30กว่าเกมนะครับ เอ้ย30สิ เอ้ย30กว่านะ มี Headshot ก็รวมไปแล้วหลายอย่าง GTA V นี่เมกก็มีนะ ผมมีเกม Headshot GTA V SF โหอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ รวมแล้วแต่แม่งเกมกระตุกทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้ผมเล่นแบบไม่กระตุกนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือลงรถนะ ลงจากรถยังไงครับ ไม่รู้อ่ะ มันจะลงยังไงวะเนี่ย อ๋อ กดเลื่อนหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะ กดเลื่อนหน้าไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะออกให้ เดี๋ยวรอใจเย็นเย็นใจเย็นๆใกล้ออกแล้วนิดเดียว โอเค ออกจากรถได้แล้วนะ เสร็จ โอเค อันนี้ที่จริงนะ ผมจะสร้างเยอะกว่านี้นะ ตอนแรกคุณจะไม่เห็นไอ้3ตัวนี้ใช่ไหม3ตัวนี้นี่คือการทดลองของผม ไอ้ตัวซ้ายนี่คือกับดัก คือคลิปหน้าผมจะมารีวิวนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวนะเองนะครับ อ่ะผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่รีวิวสิ เราจะสอนทำด้วยนะครับ กดไปปุ๊บ คนเปิดหาของปุ๊บก็หล่นเลยนะฮะ รู้เลยรู้เลยนะ เดี๋ยวผมบอกคลิปหน้ามันแน่ ถึงจะไม่มีคริสตัลก็ทำได้นะ พื้นหล่นเนี่ยทำง่ายมาก แบบสมมุติเปิดกล่องปุ๊บ กล่องกับดักปุ๊บพื้นหล่นเนี่ยแบบอย่างนั้นนะผมทำได้มากง่ายๆ กดไป เดี๋ยวยังกดผิด เดี๋ยวสิ โอเคเอ้ยจะ เดี๋ยวหล่นไปละไม่เป็นไร เอาใหม่มันกระตุก เอ้ย กดผิดอีกต่างหาก เดี๋ยวสิ อีกแยะ โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ ไม่เป็นไร คราวนี้ครับ ตั้งใจครับ โอเค ดูอย่างนี้นะฮะ เห็นว่าจะเด้งอย่างนี้ฮะ เด้งตึง เย่คนไทยบินได้ เย่คนไทยบินได้ ก็เด้งดึงไปเรื่อยๆ ส่วนไอ้เจอชิบหายแล้ว เอ้า ไป แก3ตัว ถ้ามีเพื่อน3คนคงจะดีนะ นี่ ขั้นตอนต่อไปครับ ไม่ใช่ขั้นตอนในนี้นะ ผมคิดอะไรออกนะฮะ คือการแกล้งสัตว์ หรือการแกล้งคนนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราจะแกล้งหมู่บ้านนะครับแป๊บนึงนะ แม่งกระตุกชิปเลย โอเค ฝนหยุดตกแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือ การโกง การเกรียน ไม่ใช่ การทำให้ <coughs> มนุษย์เรากลายเป็น ไม่ใช่มนุษย์เราสิ มันเป็นชาวบ้าน โอเค แป๊บนึงนะ เสกชาวบ้านมาก่อน เสกตรงไหนดี
อยู่ในกรงแต่
นะชาวบ้านหาย แอด อันนี้แอดมามันจะอยู่ยังไงวะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ อันงั้นเราเอาไข่ดีกว่า โอเคแล้วไข่ซอมบี้นะ 5 นาทีละ ซอมบี้จะไปไหนไม่ได้นะครับ มันจะร้อนนะครับ ถุย ตกไปตายไป ตายไหม ดูดิ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับ โอเค
ตาย
โอเคนะฮะ เอ้ย อย่าเถอะเพิ่งปิดคลิป เดี๋ยวใจเย็นๆ มือไปแล้ว <laughs> มือไปแล้ว ต่อไปครับ เอาตัว villager ไหนว่า villager โอเค มารอเลยเพื่อน รอรับกรรมไปเลย 5 4 3 2 เอ้ย จะ ลงไปปะหล่นไปปะ ลงมา มารับเคาะแล้ว เอาเข้าไม่ได้วะ อ๋อติดโอเคติดไม่เป็นไรครับ ช่วยเปิดทางให้เรา5 4 3 2 1ไปเลย ลาก่อนเพื่อนย่า หัวโดนหัว แย่หล่นมาแล้วเด้งแล้วครับ หวัดดีหวัดดีบ้างเลย แม่งนั่งชิวมากเลยแม่งนั่งชิวมากเลย เฮ้ยฉันชิวมากเลยกอดอกด้วยแม่งจะแอคท่าไปเลย เดี๋ยวเอ้ย เคยเห็นมันตกมาตายไหมครับไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ แป๊บ แบะ แป๊บนึงนะครับอ้าวไม่หล่นนะหล่นไม่ตายเพราะว่ามันตกไอ้สลามนั้นไม่ตายเพราะสลามโอเคมันเดินลงล่างแล้วมันยิงเหรอเนี่ย ยิงเหรอ เดี๋ยวฮัลโหลสวัสดีโอเคครับก็ขอจบคลิปที่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายถ้าอยากให้ผมอยากเอ้ยไม่ใช่อยากให้ผมสร้างอะไรหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับอยากให้ผมสอนสร้างไอเครื่องนี้ก็ได้นะครับไม่ง่ายโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย